สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้เราจะไปไหว้พระใหญ่ที่วัดศรีชุมนะครับในเขตอำเภอเมืองนะจังหวัดสุโขทัยซึ่งอยู่ไม่ไกลจากปราสาทเมืองเก่านะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากปราสาทเมืองเก่าสุโขทัยนะห่างกันหนึ่งกิโลเมตรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปไหว้พระใหญ่กันนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับการที่เราจะเข้ามาไหว้พระใหญ่เนี่ยนะเราก็ต้องจ่าย บัตรเข้าชมนะสำหรับผู้ใหญ่นะครับสำหรับผู้ใหญ่ก็บัตรละยี่สิบบาทนะสำหรับเด็กก็ฟรีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้เมื่อเราเข้ามาข้างในเนี่ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ปราสาทก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านนะ ก็ถ้าใครติดตามประวัติศาสตร์เนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะเรื่องประวัติศาสตร์ก็จะเล่าคร่าวๆนะ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาสร้าง บังพระพุทธรูปใหญ่เพื่อไม่ให้ข้าศึกมาทำลายนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยนะเราไม่เก่งประวัติศาสตร์นะอ่าทีนี้เมื่อเราเข้าไปข้างในนะวันนี้ก็ตกเป็นช่วงบ่ายแล้วอ่ามันอาจจะย้อนแสงสักนิดนึงนะเราไม่สามารถถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ อ่าดูแบบชัดๆเนี่ยถ่ายยากมากๆเลยนะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้ เมื่อเราเข้ามาก็จะประมาณนี้อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับทุกท่านนี่นะ อ่าให้เพื่อนๆดูตามคลิปเลยก็แล้วกันนะ ซึ่งนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศชาติบ้านเรานะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เราเข้ามาถ่ายทำเราก็ถ่ายอะไรเยอะไม่ได้เพราะว่าบางทีเราถ่ายไปก็ไปติดบุคคลอื่นด้วยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับอันนี้พยายามถ่ายแนวตั้งให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูแล้ว นะครับถ่ายมุมไกลด้วยนะครับพี่น้องนะ อ่าเหมือนเดิมนะครับเราถ่ายนานไม่ได้เพราะว่าอากาศมันร้อน พออากาศมันร้อนถ้าเราถ่ายเยอะๆกล้องร้อนมันจะไม่เซฟภาพให้เรานะครับถ่ายเยอะเดี๋ยวก็จะมีปัญหาเรื่องของ memory เต็มนะครับทุกท่านนะเราก็จะถ่ายแบบไวๆกันสักนิดนึงมาไวไปไวนะครับทุกท่านถ้าหากว่าใครดูไม่ทันนะครับหรือว่าดูไม่ละเอียดเดี๋ยวเราขออนุญาตทำการสโลว์ภาพนะไอ้ที่เห็นจุดเขียวๆอยู่เมื่อกี้นะครับไม่ต้องตกใจไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใด <laughs> มันเป็นแสงนะครับที่กระทบกันกับเลนส์กล้องนั่นเองนะครับทุกท่านนะเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับที่จะมีแสงแบบนั้นนะครับแสงเขียวๆเหลืองๆนะครับลอยตามกล้องนะเมื่อเราหันกล้องเข้าหาอ่าแสงอาทิตย์นะครับอ่าตรงนี้เราจะสโลว์ภาพให้ทุกท่านได้ดูนะ อันนี้เราไปแบบเร็วๆเลยนะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้นะครับเราถ่ายเยอะไม่ได้นะครับถ่ายช็อตมาสั้นๆเดี๋ยวมาสโลว์ภาพให้เพื่อนๆได้ดูนะซึ่งก็อย่างว่าแหละมันอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าย้อนแสงนะครับพระพุทธรูปท่านหันหลังไปทางทิศตะวันตกนะหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะ เอานะครับเดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยนะครับทุกท่านนะ ตรงนี้เวลาที่ใครเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็อยู่เลยจากอ่าเขาเรียกว่า จากปราสาทเมืองเก่าเนี่ยที่เราขับรถรอบปราสาทเมืองเก่าเนี่ยนะครับเลยมาสัก โลนึงมั่งแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับทุกท่านนะหรือใครเออไม่ไม่ไม่บอกเส้นทางดีกว่านะเอาเป็นว่าตั้ง จี พี เอส ไปวัดศรีชุมเลยก็ได้นะครับอ่าหรือว่าไปปราสาทเมืองเก่าถามคนแถวนั้นเดี๋ยวเขาบอกว่าวัดศรีชุมอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆก็อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวบอกเส้นทางเดี๋ยวผมบอกผิดอีก <laughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอานะครับในคลิปนี้จงคงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ใครอยากจะไปเที่ยวนะครับใครอยากจะไปสักการะใครอยากจะไปขอพรก็เชิญได้เลยวัดศรีชุมในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนะใกล้ๆกันกับปราสาทเมืองเก่าสุโขทัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี เอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีครับ